ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรที่ช่วยระงับการติดเชื้อ รักษาอาการไอ เจ็บคอ ป้องกันและบรรเทาหวัด โดยนำใบของฟ้าทะลายโจรมาต้มดื่ม แต่ปัจจุบันนี้ได้มีการแปรรูปนำมาทำเป็นแคปซูลเพื่อให้กินได้ง่ายขึ้น แม้ว่าฟ้าทะลายโจรจะมีประโยชน์ แต่ก็มีข้อพึงระวังในการกินฟ้าทะลายโจรอยู่นะคะ ข้อหนึ่ง หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรไม่ควรกินฟ้าทะลายโจร เพราะอาจส่งผลกับทารกได้ค่ะ ข้อสอง ฟ้าทะลายโจรไม่เหมาะกับผู้ที่มีความดันต่ำ เนื่องจากสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิต ดังนั้นฟ้าทะลายโจรจึงไม่เหมาะกับคนที่มีความดันต่ำอยู่แล้วนะคะ ข้อสาม ผู้ที่มีความผิดปกติของตับไตไม่ควรกินฟ้าทะลายโจร หรือหากต้องการจะกินจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ข้อสี่ เนื่องจากฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์เย็น จึงไม่เหมาะกับคนที่มีไข้แบบตัวเย็นหนาวสั่น ข้อห้า ไม่ควรกินฟ้าทะลายโจรต่อเนื่องติดต่อกันนานเกินไป เพราะอาจจะมีผลทำให้แขนขาอ่อนแรง ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ถ้าหากว่ากินต่อเนื่องกันเกินเจ็ดวันแล้วอาการไม่ดีขึ้น ก็ควรไปพบแพทย์นะคะ ข้อหก หากเคยกินฟ้าทะลายโจรแล้วมีอาการแพ้ เช่น หน้าบวม เป็นผื่น ลมพิษ ก็ไม่ควรกินอีกต่อไป ข้อเจ็ด ไม่ใช้ในผู้ป่วยที่เจ็บคอเนื่องจากติดเชื้อแบคทีเรีย และมีอาการรุนแรง เช่น ตุ่มหนองในคอ ไข้สูง เนื่องจากผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรได้รับยาปฏิชีวนะในการรักษาค่ะ ที่กล่าวมาก็คือข้อพึงระวังในการกินฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์ แต่ก็มีข้อพึงระวังเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ